สวัสดีค่ะ วันนี้ Madame Prisy อยู่ร้านหมาล่าทังค่ะ ตึกจามจุรีแสควร์ที่ทำงานนั่นเอง แต่เนี้ยเป็นชั้นใต้ดินหมาล่าทังเนี่ยเขาให้คีบเอาเองเนาะ แล้วก็ตามสบาย กินอะไรได้บ้างอ่ะสาหร่าย เอาแบบ เป็นผักโสมเฟอร์เมนต์ คือชอบตรงที่มันสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ custom made เนาะ แต่ที่ต้องระวังนะเพราะเขาคิดเป็น ไอ้นี่อ่ะเอากระหล่ำดีกว่า ที่ต้องระวังเพราะว่าคิดเป็นเหมือนเป็นขีดใช่ไหม ผักก็มีให้เลือกตามใจตามสบาย เอาเห็ดอันนี้ดีกว่า แล้วก็เอาเส้นที่เป็นผัก อุ๊บอุ๊บ แล้วก็เดี๋ยวมาดาม น้องเขาคงสั่งตามออเดอร์อะไรนะออเดอร์พวก LINE MAN ใช่ไหมมาดามก็กินได้อะไรก็ไม่ได้วาไรตี้อะไรมากมายหรอกแล้วก็หมูเอาสันคอดีกว่าเนาะมันน้อยหน่อย อันเนี้ยก็คือจะ add เพิ่มนะพวกเนื้อสัตว์เห็นปะเออ ประมาณเนี้ยพอละถ้ามันมีผักนิดนึงก็ยัดไม่มีผักเลย แล้วก็น้ำ วันนี้จะดื่มน้ำเปล่าน้ำอะไรเขาก็มีวาไรตี้ดีเนาะ แล้วก็ถ้าเพิ่มน้ำจิ้มน้ำจิ้มเราคิด10 บาทแต่บางทีเราไม่ได้ขนาดนั้นก็คือที่โต๊ะอ่ะมันต้องมีพริกผัดอยู่แล้วแล้วแต่ชอบ อันนี้ พี่เหรอเอาโต๊ะตรงนี้ได้ไหมเออ เออเป็นซุปค่ะ เออพี่เอาน้ำใส ซุปน้ำใส น้ำจิ้มเพิ่มนะคะไม่เอาค่ะ อือฮึ อันเนี้ยที่มาดามเลือกก็206 บาท จ่ายแบบสแกนได้เลย อ๋ออันนี้มันต้องใส่จำนวนใช่ไหมน้อง ถ่ายลงมาที่โพสต์ฉันเลย ไม่โดน จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้มา นี่เขาก็ให้เลือกแก้วหลอดตักน้ำแข็งเอง ถ้าน้ำจิ้ม10 บาทนี้แต่มาดามว่ามันเกินความจำเป็นของมาดามเนาะเดี๋ยวมาเอาผ้ากันเปื้อนอันนึง ไม่ใส่ดีกว่าขี้เกียจเดี๋ยวค่อยมาเอาน้ำแล้วเจอกันนะคะที่ตึกจามจุรีแสควร์หมาล่าทังค่ะ มาแล้วนะคะอันนี้น้ำใสเนาะเป็นไงดูน่าทานปะ เอออุปกรณ์ตะเกียบอยู่ตรงนี้ และนี่ที่บอกไงพริกผักเนี่ยพริกผัก ถูกป่ะมาดามไม่ได้กินเผ็ดอะไรมากกินทานแค่นี้ก็พอแล้วอะ รู้สึก10 บาททุกครั้งที่เสียไปมันเกินความต้องการไงแต่คืออันนี้ก็พอแล้วเราเติมอีกแค่นิดเดียว เหลือกตามองพี่คืออะไรคะก็พี่กินไม่เผ็ดมากไงแค่แบบเอาแค่นี้พอ เอานะแล้ว enjoy นะคะขอทานก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะ